วันนี้จะมารีวิวการติดตั้งนะครับปลั๊กปลดล็อกจอของ Jazz สองพันยี่สิบ นะครับ จะใช้ปลั๊กปลดล็อกจอตัวนี้นะครับ อ่ะหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ก็คืออันดับแรกก็ ดึงเกียร์มา L ก่อนครับ เพื่อที่จะให้มีช่องว่างในการทำงานครับ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะมีน็อตไขควงสี่แฉกอยู่ตัวหนึ่ง เปิดออกมาครับ นะครับ เปิดแผงนี้ออกมา แล้วก็ ตรงนี้ครับมันจะมีปลั๊กเสียบอยู่ล้วงมือเข้าไปข้างบน ครับปลดปลั๊กออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ เอาปลั๊กเนี่ยครับเสียบเข้าเข้าไป ครับตอนนี้เสียบเข้าเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ หัวปลั๊กที่เหลือตัวนี้ก็เสียบกับช่องเดิม อ่ะเรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝากลับเหมือนเดิมครับ อ่ะน็อตสี่แฉก อ่ะนี่ครับจอตัว Jazz สองพันยี่สิบ นะการใช้ iOS หรือ Android ก็เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็ไปเสียบกับมือถือได้เลย อ่ะอันนี้ผมจะ test ตัวนี้ก่อนครับ Web Link ตัวนี้นะครับ Web Link วิธีการใช้ Web Link เพื่อที่จะดู YouTube ฟรีก็คือ ติดตั้งแอปพลิเคชันแอป Web Link บนมือถือนะครับ ทั้ง iOS หรือ Android ก็ได้ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าตัวนี้ ตั้งค่าครับ แล้วก็ต้อมตัวนี้ เปิด Web Link ไว้นะครับ นี่ครับ อ่ะนี่เปิด Web Link ไว้ แล้วก็กลับมาหน้าหน้าหลักเลย แล้วก็เข้า Web Link ครับ อ่ะ หน้า Web Link หน้าแรกเขาจัดหน้าตาประมาณนี้นะครับ เข้ามาถึงก็ สามารถเล่น YouTube ฟรีได้ก็คือ touch screen ที่จอได้เลย ค้นหาได้เลยครับ กดค้นหานะครับ อ่ะ เปลี่ยนภาษาได้หมดครับ อ่ะผมค้นหา เอ็ม วี แล้วก็ค้นหาเพลงได้เลยครับ นี่ครับ เพลงนี้แล้วกัน อ่ะอันนี้เล่นบนจอได้เลยครับ
ไทยแลนด์สมายเที่ยวเดี๋ยวเที่ยวได้นะครับ
ออนไลน์ช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตมือถือ แต่ย้ำต้องเสียบสายนะครับ เสียบสายกับ
อยู่ไกด์บีมนะครับ
ยู เอส บี แล้วก็เสียบสายกับมือถือเพื่อที่จะเปิดเว็บลิงก์นะครับ
ยังสวยอยู่เลยดูนะครับ
อ่าครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ